สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการทีนิว
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ
กิฟทิสดาที่พามณีกุลค่ะ
Weekend เบลจุฑารักษ์จนิชัยค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนค่ะ สาวสวยแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีทั้งสาระความรู้และความมันมาฝากกันค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะวัยรุ่นคะเมื่อวานเนี่ยไปเที่ยวมาฮาโลวีนเป็นไงบ้าง ตื่นกันหรือยังเออ
หลอน ยังหลอนกันอยู่หรือเปล่า เมื่อคืนพี่เบลไปไหนมา
เมื่อคืนพี่เบลเหรอ พี่เบลก็แต่งหน้าอยู่บ้าน แล้วก็ปาร์ตี้กับเพื่อนสาวอ่า
โอ้โห ของพี่กิฟนะคะ พี่กิฟก็แต่งหน้าอยู่บ้านแต่งหน้าให้คุณแม่ด้วย แล้วก็มาเล่น
<laughs>
trick or treat กับคุณแม่
โอ้สองคน
สองคนเล่นกันแค่สองคนอ่ะ
สนุกสนานกันไป
แต่วันนี้ของเราค่ะ ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
อืม
เพราะตอนนี้เราอยู่บนเรือ
อ่า ใช่แล้วเราเราอยู่ที่กลางกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโอ
แล้ววันนี้เราจะพาไปเที่ยวไหน กลางแม่น้ำ ถูกต้อง
้
แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเรามาอยู่กลางน้ำ
อ่านี่ข้างหลังเรา
ค่ะ
สัญลักษณ์ของที่นี่เลยก็คือ
เกาะเกร็ด
ถูกต้องใช่แล
นั่น้เอง
วอ่าแล้ววันนี้
ที่เกาะเกร็ดแน่นอนค่ะ มันก็ต้องมีทั้งอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อีกหลาย
อืม
ๆ อย่างเลยเดี๋ยวเราจะมีไกด์นำเที่ยวสาวสวยมาฝากกันวันนี้
ใช่แล้ว อ่า ใช่แล้วแต่ก่อนอื่นเลยเราไปชมไฮไลท์พร้อมๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
นะ ไปค่ะ
สนับสนุนโดย World Paddle Pop
We the ones to rock on the rhythm, on the rhythm. Next man.
It's Ash reporting live. The phrase I blaze will burn for days.
ค่ะ สาระเรื่องแรกที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ชมอยู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะวันนี้
อืม วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้ำ
อืม
นะคะ เราพาเที่ยวกันทางน้ำในวันนี้นะคะ เราก็อยู่บนเรือ แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยค่ะ
อืม
เขาก็อาจจะใช้การโดยสารทางเรือเนี่ยเป็นหลัก
อ่า
ใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเริ่มแรกมาเฮ้ยเห็นแบบทางเรืออยากลองนั่งเรือเที่ยวดูบ้าง
ค่ะ
อย่างเงี้ยวันนี้พี่กิ๊ฟก็เลยมีข้อแนะนำในการโดยสารทางเรือเนี่ยมาฝากกัน เพื่อจะได้
อื ม
ลดอันตรายนะคะ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยในตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
โอ
นะคะ สาระความรู้เนี้ยพี่กิ๊ฟว่าดีมากๆเลยทีเดียว
้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ในชีวิตประจำวันของใครหลาย ๆ คนอาจจะต้องใช้การโดยสารทางเรือเป็นหลัก ซึ่งก็มีความเสี่ยงในการเกิดอันตรายได้เช่นเดียวกับการโดยสารในรูปแบบอื่น ๆ ภาพที่เรามักจะเห็นอยู่บ่อยครั้งก็คือ เรือโดยสารที่มีคนแย่งกันขึ้นลงเรือ ต่างคนต่างรีบ บางคนก็ถือของพรุงพรัง ไม่มีที่นั่งก็ไปยืนอัดกันอยู่ตรงกลางลำเรือทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย วันนี้รายการ ทีนนิวส์วีคเอนด์ มีข้อแนะนำในการโดยสารทางเรือ เพื่อความปลอดภัยมาฝากกันค่ะ ตามปกติเรือแต่ละลำมีความจุมีน้ำหนักจำกัด ดังนั้นเราควรคำนึงถึงความปลอดภัยโดยไม่ควรใจร้อน ถ้าคนลงเรือเยอะ รอเรือลำหลังจะดีกว่า โป๊ะเรือก็เหมือนกัน เมื่อคนไปยืนบนโป๊ะกันมากๆ ทำให้โป๊ะล่ม แนะนำว่าขึ้นไปรอที่ท่าเรือจะปลอดภัยกว่า เวลาขึ้นลงเรือก็ควรค่อยๆขึ้น ไม่ควรรีบหรือแย่งกันขึ้นลงเรือ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอันตราย สัมภาระสิ่งของอะไรที่ไม่จำเป็น ก็อย่าเอาติดตัวมาเยอะ เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เราก็ควรพร้อมสละสมบัติสิ่งของที่ติดตัวมาเช่นกัน ชุดแต่งกายควรใส่ที่สามารถถอดออกได้ง่าย รองเท้าที่ใส่ควรเป็นรองเท้าแตะหรือรองเท้าที่สามารถถอดออกได้ง่าย เวลาเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ต้องห่วงอะไร ถอดรองเท้าทิ้งไปเลยแล้วว่ายน้ำเข้าหาฝั่งดีกว่า นอกจากนี้เรื่องสภาพอากาศก็สำคัญนะ ควรติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้บ้าง จะได้หาเส้นทางสำรอง ในการหลีกเลี่ยงการโดยสารทางน้ำเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ go to know ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ ที่แรกที่เราจะมากันเราเทียบท่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น
ร้านเฉาก๊วย
ร้านเฉาก๊วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วคนที่จะพาเราไปเที่ยววันนี้ก็คือคุณโบนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรอเราอยู่ที่ร้านแล้วอ่ะเดี๋ยวเราตามไปเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ ไปไปหาสาวสวยของเรากันดีกว่าไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอกับสาวสวยที่จะพาเราไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันแล้วนะคะ คุณโบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่
อืม
เรามาจากท่า
ท่าเรือ
ท่าน้ำท่าเรือ
ท่าเรือของโรงแรม Buddy Oriental Riverside ปากเกร็ด
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วเราก็โดยสารมาด้วยเรือของเรือสปีดโบ๊ทของสยามมารีนา
อ
อื
ใช่
ื
ที่เป็น partner กัน
ม อ่า
กับของทางโรงแรม
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่า
ใช่
ก็เลย
พาเรา
ที่วันนี้สนับสนุนเรือในการพาเราเดินทางมาที่เกาะเกร็ดที่นี่ใช่
พามา อื มใช่แล้วแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ คุณโบก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีในการเลี้ยงเฉาก๊วยของเรา
น่ารักมากค่ะ
โน
น่ารักที่สุด
สวย สวยด้วยใจดีด้วยอ่า
ถูกต้องแล้ว
อ่าโอเคแต่
และจะบอกว่าที่นี่เฉาก๊วยอร่อยจริง ๆนะคะ
ค่ะ
ของเขาหวานกำลังดีนะอากาศร้อนๆกินเฉาก๊วยกันเถิด
ค่ะ ใช
เป็นร้านเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุดของเกาะเกร็ด
่ โอ
จริงอ่ะ
้ confirm
เพราะมีร้านเดียว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
confirm แล้วนะคะอร่อยจริงๆค่ะถ้าใครแวะเวียนมาก็มาทานที่ร้านนี้ได้เลยแล้วกันนะคะ
อร่อยจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามคนทานเฉาก๊วยก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปได้ที่ไหน เดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกันค่ะ
I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight.
I need your love. I need your love.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงตลาดเกาะเกร็ดค่ะ กับคุณโบสาวสวยของเราที่จะพาเรามาเที่ยวในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อ่า แล้วอยากจะทราบว่าที่เนี่ยเปิดวันไหนบ้าง แล้วก็เปิดกี่โมงบ้างคะอ่า
ใช่ ถ้าวัยรุ่นจะเที่ยวกัน
ใช่
เปิดตั้งแต่เปิดวันเสาร์อาทิตย์ เปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ ถึงห้าโมงเย็นก็คือเราก็เข้ามามาเลยก็ได้ แล้วก็มาเดินซื้อของอะไรอย่างงี้มาช้อปปิ้ง
ใช่ก็คือมาตั้งแต่เช้ามาเดินซื้อของไหว้พระ
อ๋อมีวัดด้วย
มีวัดอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเดินเล่น
แล้วปกติ เวลาคนที่เขามาเนี่ย เขาก็จะต้องมาขึ้นเรือกันหรือว่าสามารถที่จะมี activity อย่างอื่นได้ในการที่จะแบบมา หรือว่าจะมีอะไรปั่นจักรยาน
อ๋อ ก็คืออย่างที่นี่ก็จะมีปั่นจักรยานรอบเกาะ
อ่า
อ่า
แล้วก็เอ่อไหว้พระเดิน
ไหว้
ค่ะ
เล่นแล้วก็มีพวกเครื่องปั้นดินเผาอ่ะสามารถที่จะเข้าไปมันจะเป็นชมรมเครื่องปั้นดินเผา
พระเดินเล่น เครื่องปั้นดินเผา อ๋อ อือฮึ
เอ่อสามารถที่จะเข้าไปขอลองทำก็ได้บอกเขาขอลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเขาก็ใจดีให้เรา
ใช่ ให้ลองทำเดี๋ยวพาไป
อืม เก๋
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าจะมาที่เกาะเกร็ดเนี่ยก็คือเราต้องนั่งเรือมาอย่างเดียวไหมอะคะ
ก็จริงๆก็มีจริงมันเป็นทางเรือทางเดียวค่ะเพราะเกาะ
ทางเดียว
ทางเดียวเลย
เกร็ดก็คือถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ขับรถมาก็ไปลงที่ท่าน้ำนนท์หรือท่าน้ำปากเกร็ดก็คือจะมีเรือโดยสารรับส่งข้ามฟากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมากับทางที่ของโรงแรม
ค่ะ ค่ะ อืม
Buddy Oriental ก็เป็นทริปสปีดโบ๊ท
ค่ะ
หรือว่ามาเป็นไม่ต้องซื้อทริปก็ได้แบบเป็นลูกค้าของโรงแรมก็สามารถที่จะเอ่อเช่าสปีดโบ๊ท
ค่ะ
ในราคาพิเศษอะไรอย่าง
อืม
อืม
งี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
มีอะไรบ้าง
เราจะได้ถือแบบติดไม้ติดมือกลับบ้าน
เนาะ
แต่ขนมเยอะมาก
ไปค่ะ โอ้
<laughs>
เลิศ
โอ้อ้วนอีกแล้ว
เมื่อกี้เฉาก๊วยอะไรยังไม่พอ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
Need your time when everything's wrong. You make it right. I feel so high. I come alive. I need to be free.
แอบเมาท์นิดนึงว่าวันนี้ที่มาเที่ยวเกาะเกร็ดเนี่ยทีมงานเรามากันอยู่ประมาณสามสิบกว่าคน
ใช่แล้ว
นะ แต่ว่าอีกสามสิบกว่าคนเนี่ยไม่รู้ไปไหน
เยอะมาก
มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าเราสองคนเนี่ยถือไฟได้ด้วย
ถือไฟเอง
ขอบอกว่าทีมงานคุณภาพค่ะ confirm ค่ะงานนี้ค่ะ Teen News Weekend ค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
ไปค่ะ
I take a deep breath every time I pass your door. I know you're there, but I can't see you anymore. And that's the reason you're in the dark.
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านขายทอดมันเรียกว่าทอดมันอะไรคะ
ทอดมันปลาใส่หน่อกะลาค่ะ
ทอดมันปลาใส่หน่อกะลาค่ะ
ค่ะ
ขายยังไงคะ
ชุดละสี่สิบค่ะ
ชุดละสี่สิบบาทค่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะชิมได้นะคะ
ชิมได้ด้วย
ค่ะ
ได้ด้วย
ชิมไหม
ค่ะชิมได้ค่ะ
ใช่ไหม
อยากชิมเห็นรู้ว่าอยากอยู่
ชิมเลยชิมเลย
<laughs> น้ำลายหกแล้วเช็ด
อ่ะ
ชิมได้เลยค่ะ
หน่อย
เดี๋ยวในระหว่างที่คุณป้านะคะกำลังตักให้เราอยู่วันนี้มีสาระความรู้มาฝากกันนะคะก็คือเหมือนว่าเราเดินกันมาเนี่ยแล้วบางทีเราอาจจะไปเจอของเผ็ด
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ
ชิมเพลินแล้วเจอของเผ็ดเข้านะคะ เพราะว่าฉะนั้นวันนี้ พี่กิฟต์ค่ะ มีสาระความรู้นะคะ ในเรื่องของวิธีแก้เผ็ดมาฝาก
ค่ะ
เป็นโรวิธีแก้เผ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่า
อ๋อวิธีแก้เผ็ดอ่า
ใช่เมื่อเราทานเผ็ดไปแล้ว โอ๊ยไม่รู้จะทำยังไงดี เรามีวิธีแก้เผ็ดมาฝากกันในวันนี้นะคะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
รวมวิธีแก้เผ็ด หลายๆคนอาจชอบรสชาติอาหารที่เผ็ดร้อนจนบางครั้งก็รู้สึกว่าเกินพอดี วันนี้รายการ Teen News Weekend มีวิธีแก้เผ็ดมาฝากกันค่ะ ใครที่ใช้วิธีไหนแล้วได้ผล ก็ช่วยบอกคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่างแรกค่ะ ทานของหวาน ความหวานในน้ำตาลจะช่วยปรับสภาพความเผ็ดร้อนภายในช่องปากให้กลับมาเป็นปกติ น้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะเขือเทศค่ะ กรดในน้ำมะนาวและน้ำมะเขือเทศจะทำปฏิกิริยากับสารแคปไซซิน ซึ่งสามารถบรรเทาความเผ็ดร้อนได้ ต่อมา ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของนม อย่างเช่น อาหารจำพวกขนมปัง เนย ไอศครีม โยเกิร์ต ชีสแผ่น หรือนมรสจืด โดยจะมีสารที่เรียกว่าคาเซอีน จะช่วยดับความเผ็ดร้อนของพริกได้ค่ะ อย่างสุดท้าย เกลือทะเล การอมเกลือหรือไม่ก็ใช้ฟันกรามเคี้ยว ก็สามารถช่วยระงับความเผ็ดได้นะคะ วิธีง่ายๆกับของใกล้ตัวที่หาได้ไม่ยาก คงจะช่วยให้หลายๆคนหายเผ็ดได้บ้างนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แฟกฟ็อก ดอท คอม ค่ะ
นี่ก็เที่ยงนะ
อืมเที่ยงแล้ว
จะบ่ายแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยมัวแต่เดินช้อปปิ้งนะ
แต่ว่าเดินเมื่อกี้มีหลายร้านนะ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยกลิ่นหอมมาก
อ๋อ นี่ก็เมื่อกี้คุณแม่ค้าเขาก็ผัดไทยหอยทอดอยู่ก็กำลังลังเลนะ ใช่ แล้วยังไง จะกินกันที่ไหนตกลงยังไงสาวๆ
กินอะไรดี ที่นี่มีที่ไหนแนะนำบ้างคะ
มีค่ะ
ที่ไหน
บรรยากาศดี
อ่า
ร้านอาหารอร่อยมาก
ใช่ เวอร์ไหม
อืม
เวอร์กินแล้วฟินไหมฟินเวอร์
เลิศ
เลิศ
ที่ไหนคะ
ถ่ายรูปสวย
ถ่ายรูปสวยอีก
ถ่ายรูปสวยด้วยอ่า
เดี๋ยวนี้วัย teen กินที่ไหนต้องมีเซลฟี่กันตลอด
ใช่แล้ว
ขอเอา Facebook กันสักนิด
ถูกต้อง
ริมน้ำ
อ่ะริมน้ำด้วย
ริมน้ำด้วย เออ
อ่ะเอาซีเอาซี
เอาสิ
อาหารอร่อย
อ่านอร่อย
อาหารอร่อย อ่า
อ่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ไหน
สองฝั่งคลอง
เป็นไง
อีกแล้ว
อีกแล้วนะ ใครที่แล้ว
ก็อร่อยจริงๆ ก็เปลี่ยนเมนูสิ
อ๋อ ใครที่แล้วคือใครที่ยังพลาดไปเรายังจำได้นะแซลมอนจีจานเลิศจริง
อ่า เลิศเลิศ
เปลี่ยนเดี๋ยวคราวนี้เปลี่ยนเมนู
อ่า
เปลี่ยนเมนูเลย
จะได้ไม่เหมือนเดิมไม่เบื่อ
จะมีอีก
หลังจากที่เราไปเที่ยวนะคะ เกาะเกร็ดกันเรียบร้อยแล้วอ้าถึงเวลาที่เบลชอบที่สุดเลยอะ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ชอบมาก ก็รีวิวอาหารนะคะสำหรับร้านนี้ก็คือร้านสองฝั่งคลองอีกเช่นเดิมอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ถ้าใครที่ไปเที่ยวที่เกาะเกร็ดแล้วนะคะ คนเยอะไม่รู้ว่าจะไปทานที่ไหนก็บอกให้เรือขับมาที่สองฝั่งคลองนี่แหละนะคะที่นี่อาหารเขาอร่อยบรรยากาศดีเพลงเพราะนะคะ
อ่าใช่แล้ว
ใครอยากมานั่งกินลมชมวิวก็มา
อืม
นะ วันนี้อาหารมีอะไรบ้าง
อ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าอาหารเรามาเข้า
อ่ะ
Nice Come on ที วี ก่อน
เสียใจ
<laughs> นะทำงานก่อนทำงานก่อนอ่า Nice Come on ที
อ่ะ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 ว่ามา
วี วันนี้นะคะ เป็นเรื่องละครเพื่อน้องค่ะ
ค่ะ ละครนี้เพื่อน้องนะคะของ
อ่าใช่แล้วของมหาวิทยาลัยนะคะ หาดใหญ่ค่ะ
อ
อืมื
มถ้างั้นพี่กิฟว่าเดี๋ยวเราไปชม Mass Com ที วี นะคะ แล้วก็พร้อมๆกับอาหารหน้าตาดีๆกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มแห่งความสุขของน้องๆที่กำลังตั้งใจฟังละครเวทีนำแสดงโดยนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกนะคะ ว่าน้องๆกำลังตั้งใจฟังชมละครเวที เพราะน้องๆกลุ่มนี้มาจากโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากล อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งมีทั้งน้องๆที่สายตาบอดสนิทและสายตาเลือนราง ปัจจุบันสื่อบันเทิงเพื่อเด็กพิการทางสายตายังคงมีจำนวนน้อย ดังนั้นการเปิดพื้นที่ความสุขแก่คนกลุ่มนี้จึงไม่ควรถูกมองข้ามไป แต่ควรมีการส่งเสริมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับ เรานักศึกษาคนได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อที่จะสรรสร้างผลงานละครเวทีวูนี้ขึ้นมาครับ ที่สำคัญนะครับ เราได้มอบรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย ให้แก่น้องๆโรงเรียนคนตาบอดธรรมสากลสงขลาและเลี้ยงอาหารกลางวันแก่น้องๆครับ
ซึ่งการทำละครเวทีเพื่อเด็กพิการทางสายตาไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะทุกกระบวนการจะต้องมีความพิถีพิถัน ตั้งแต่บทละครที่ต้องสร้างสรรค์คำพูด ฉากที่ต้องมีความประณีตและสร้างให้สมจริง โดยก่อนการแสดง น้องๆจะได้มีโอกาสสัมผัสทุกฉากที่เกิดขึ้นในละครเวที เพื่อให้สามารถจินตนาการตามภาพในความคิดในขณะรับฟังละครเวทีได้สำหรับการผลิตละครเวทีวูนะคะ นอกจากนักศึกษาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตละครเวทีแล้ว ส่วนหนึ่งค่ะ ในฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่นักศึกษากลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ค่ะ ยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ ภาพที่น้องๆกำลังสนุก ตื่นเต้น หัวเราะ และมีอารมณ์ร่วมกับละครเวที สิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนกำลังใจที่ทำให้ทีมงานทุกคน มีพลังที่จะร่วมสร้างและสนับสนุนสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นอีก ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การทำให้ชุมชนสังคมดีขึ้น แต่หากความอิ่มเอมที่เกิดขึ้นจากการกระทำความดีนี้ จะซึมลึกลงไปในจิตใจของนักศึกษากลุ่มนี้ หล่อหลอมและก่อให้เกิดจิตสำนึกสาธารณะ พร้อมที่จะเติบโตเป็นบุคคลที่มีจิตอาสา สร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ต่อไป
ผมขอขอบคุณละครเวทีครู ผมได้ความรู้และสนุกมากครับ ขอบคุณครับ
ทีมข่าว ซี เอ Report คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รายงาน